สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก กับการจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านทหารใหม่ เพื่อให้ครอบครัวได้พบปะกับน้องๆทหารใหม่ หลังผ่านการฝึกทหารใหม่ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันค่ะ วันเสร็จสิ้นการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2567 ตามหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ประกอบด้วย การฝึกเบื้องต้นทั่วไป 6 สัปดาห์ และการฝึกเฉพาะหน้าที่ของแต่ละเหล่าก่อนจะปล่อยพักบ้าน กองทัพบกโดยหน่วยฝึกทหารใหม่ได้จัดกิจกรรม เปิดบ้านทหารใหม่ Open House โดยเปิดค่ายทหารและหน่วยฝึกทั่วประเทศ ให้ญาติและครอบครัวของทหารกองประจำการ ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศ สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ ได้รู้จักบทบาท หน้าที่และภารกิจของหน่วยทหารที่บุตรหลานได้ทำการฝึกในห้วงเวลาที่ผ่านมา อันเป็นการเสริมสร้างสัมพันธ์อันดี ทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและครอบครัวร่วมแสดงความยินดีกับทหารใหม่ที่ได้ผ่านการฝึก โดยมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงขีดความสามารถของทหารใหม่ ให้ผู้ปกครองได้รู้สึกภูมิใจเมื่อได้เห็น
คือแม่ชอบอยู่แล้ว อยากให้ลูกเป็นทหารอยู่แล้ว แต่ลูกชายนี่ไม่เอาเลยนะคะ ไม่ชอบเลยไม่เอา แต่พอถึงวันนี้เข้ามา จุดเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะเลย แกก็จะเป็นคนที่มีวินัยขึ้น จากที่แกเคย นอนดึกตื่นสาย ค่ะ เดี๋ยวนี้แกก็เริ่มปรับปรุงตัวเองได้ แล้วก็มีวินัยขึ้น
ภูมิใจครับภูมิใจมากๆเลยครับที่ลูกชายเขาจะเดินตามรอยพ่อ เขาจะเป็นทหารรับใช้ชาติ เป็นทหารที่ดีด้วยเป็นทหารรุ่นใหม่ อนาคตจะเป็นผู้พันรุ่นใหม่
จากวันแรกที่เข้ากองประจำการมาทำการฝึกทหารใหม่หลายคน ได้พัฒนาศักยภาพ และมีความเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจ การฝึกช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และช่วยหล่อหลอมให้ทหารใหม่ เป็นผู้มีความอดทน อยู่ในระเบียบวินัย มีความสามัคคีในการทำงานเป็นหมู่คณะ มีบุคลิกภาพความเป็นทหาร ดั่งวลีที่ว่า สวัสดิการที่ดีที่สุดของทหารคือการฝึก
วันแรกรู้สึกกลัวครับ กลัวว่าจะทำไม่ได้ มีความเครียดหลายอย่างสะสมคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะตั้งแต่ฝึก
มีหลายอย่างครับ ทั้งวินัยระเบียบ ความกระตือรือร้น สมรรถภาพทางร่างกายครับ และจิตใจ
การเปลี่ยนก็ทำให้มีระเบียบวินัยมากขึ้นครับ มีความทะมัดทะแมง มีการ ระเบียบวินัยต่อตนเองครับ เรื่องการตื่นเช้า ครับการกินข้าวตรงเวลาครับการแบบว่าทำอะไรเป็นระบบระเบียบครับ
น้องๆที่สนใจจะสมัครนะครับ สมัครได้เลยครับ คนอื่นให้คิดว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนหนูๆน้องๆนะคะ ที่ยังคิดว่าไม่อยากจะมาเป็นทหารว่าทหารมันเลวร้าย หรือว่ามันเหนื่อย อย่าไปคิดเลยค่ะ ตอนนี้ลูกชายและหลานชายเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะ จากที่คนไม่เคยกล้า คนไม่เคยแบบจะต้องมาตื่นตอนเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะกลับเปลี่ยนแปลงได้เยอะเลยค่ะ มีวินัยเพิ่มขึ้น รู้จักรักพ่อรักแม่จากที่ไม่เคยมี